กำเนิดรอยยิ้มปีศาจ คดีปล้นลูฟร์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง True Story มึงรู้ปะ ก่อนปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อีรูปป้าโมนาลิซาเนี่ย แม่งไม่ได้ดังเหี้ยอะไรเลย มันเป็นแค่รูปรูปหนึ่งที่แขวนโง่ๆอยู่ในลูฟร์ คนเดินผ่านไปผ่านมาแทบไม่มอง แต่มันกลายเป็นรูปที่แพงที่สุดในโลกได้ยังไง คำตอบคือ เพราะมันโดนขโมย และเรื่องราวมันตลกร้ายชิบหาย เพราะคนที่ขโมยมันไป ไม่ใช่จอมโจรลูแปง ไม่ใช่ทีม Mission Impossible แต่เป็นช่างกระจกกระจอกกระจอกคนหนึ่งที่เดินเข้าไปหยิบออกมาดื้อๆ แถมตำรวจฝรั่งเศสแม่งควานน้ำเหลม จนต้องไปลากคอปิกัสโซมาเข้าคุก นี่คือเรื่องจริงของคดีปล้นที่กวนตีนที่สุดในประวัติศาสตร์ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหา หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลูฟร์ปิดทำการ แต่มีไอ้หนุ่มอิตาลีคนหนึ่ง ชื่อวินเชนโซ ปอรูเจีย ไอ้หมอนี่เคยทำงานที่ลูฟร์ เป็นคนทำตู้กระจกกันฝุ่นให้โมนาลิซานั่นแหละ แผนแม่งคืออะไรมึงรู้ไหม มันไม่ได้โรยตัว มันแค่ไม่กลับบ้าน วันอาทิตย์ตอนเย็น มันแอบเข้าไปซ่อนตัวในตู้เก็บไม้กวาด นอนดมฝุ่นอยู่ทั้งคืน พอเช้าวันจันทร์ พิพิธภัณฑ์ปิด ทางสะดวก มันก็แค่เดินออกมา ใส่เสื้อคลุมพนักงานสีขาว เดินไปที่รูปโมนาลิซาปลดตะขอ ถอดกรอบรูปทิ้งตรงบันได แล้วเอารูปวาด ซึ่งเขียนบนแผ่นไม้ ยัดใส่เสื้อคลุม แล้วเดินออกประตูหน้าไปขึ้นรถเมล์ จบ ง่ายไหมสัตว์ ที่ฮากว่าคือ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่มีใครรู้เลยว่ารูปหาย จนจิตรกรคนหนึ่งจะมาวาดรูปกัปปี้ แล้วถามยามว่า รูปไปไหน ยามบอก อ๋อ สงสัยเขาเอาไปถ่ายรูปมั้ง กว่าจะรู้ตัวว่าโดนปล้น ป่านนั้นไอ้วินเชนโซก็นั่งจิบกาแฟดูรูปโมนาลิซาอยู่ในห้องเช่าลูนูของมันแล้ว